ก็สวัสดีครับนะครับวันนี้มาแกะกล่อง เครื่องมือช่างอีกแล้วครับวันนี้สั่งมา จะเป็นอะไรนั้นเรามา ดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่า โอ้อย่างนี้ครับ หินเจียรไร้สายนั่นเองนะครับ คู่มือ นะครับ คู่มือภาษาอังกฤษแล้วก็ โอ้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวครับวันนี้ไม่มีภาษาจีนนะครับ ปกติจะมีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับแต่ สำหรับครั้งนี้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ Lithium Electric Tool นะครับ Operation Instruction นะครับ นี่ครับ หินเจียตัวนี้ผมสั่งมานี่ ราคาค่อนข้างจะถูกนะครับ200กว่าบาทนะครับเพราะว่า ผมไม่เอาแบตนะครับเนี่ยเอาแต่ตัวเครื่องเปล่าๆนะครับ มันก็เลยถูกนะครับเพราะว่า นี่ครับแบตผมมีเยอะแล้วครับ เนี่ย แบตจากการสั่งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง ในหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นแบตชนิดเดียวกันนะครับ แบบเดียวกันขั้วอันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยใช้แบต อันเดียวกันได้ผมก็เลยสั่งเฉพาะตัวเครื่องมานะครับก็ จะได้ราคาถูกลงมานะครับ ตัวเครื่องนี้ก็ จะเป็นรอยถลอกปอกเปิกนิดหนึ่งนะครับ ขนาดเล็กนะฮะโอ้เล็กมากนะเนี่ย มอเตอร์นี่บัดดีหรือเปล่าครับเนี่ย เพราะว่า มันเล็กมากนะครับเรามาดูกันนะครับว่า มอเตอร์เป็นแบบชนิดไหนนะครับ จะเอาแบตตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ นี่ฮะแบตมันเป็นชนิดเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น มันใส่กันได้นะครับนี่ครับ โอ้ เข้าท่าเหมือนกันครับนี่ นี่ อุปกรณ์ในกล่องให้มาก็ มี2ชิ้นนะครับ บังใบนะครับบังใบหรือกาดนะครับกับ ประแจ เอาใบออกนะ นี่นะฮะ จะลองเอา ใบเจียที่ผมมีอยู่ ใส่เข้าไปดูนะครับ วันนี้ก็คือมือช่างนี่ หลายท่านช่างหลายท่านก็ จะหันมาใช้แบบไร้สายกันหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องหาไฟ220เสียบให้วุ่นวายแล้วก็สายมันไม่เกะกะนะครับ โอ้ขนาดเบามากนะครับเนี่ยลองใส่แบตเข้าไปดิ โอ้แรงใช้ได้นะครับเนี่ย โอ้มอเตอร์นี่น่าจะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ โอ้ เบามากครับเนี่ย ยิ่งใช้ถ่าน แพ็คตัวเนี้ยแพ็คบางๆนี่ยิ่งเบานะครับ ทีนี้ผมจะเอา แบบผมมีแบบถ่านแบบหนานะครับแบบก้อนใหญ่อยู่ลองใส่เข้าไป ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับก็หนักเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ โอ้โหทุกท่านฟังเสียงเลยครับเนี่ย โอ้ไม่ธรรมดานะครับนี่ แรงอยู่ครับ ลองเจียให้ดูนะครับ โอ้ เข้าท่าเข้าท่า โอ้โหคมนะเนี่ย โอ้โหเขาใช้ได้ใช้ได้ โอ้ ใช้ได้อยู่ครับในราคาที่ไม่แพง200กว่าบาทนะครับ เขาก็จะมีชุดให้เลือกนะครับว่าคุณจะเอาแบตกี่ก้อนนะครับ1ก้อน2ก้อนนะครับจะเอาแบตกระแสกี่มิลลิแอมอะไรเงี้ยครับ อย่างที่บอกนะครับผมมีแบตอยู่แล้วผมก็เลย เอาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ ก็จะได้ราคาถูก200กว่าบาทนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะครับหินเจียรก็คือ มันก็คือมอเตอร์ครับทำยังไงให้มอเตอร์มัน ใช้พลังงานจากแหล่งพลังงานได้นะครับก็คือใช้แบตอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็น แบบสายก็ใช้ไฟบ้าน ทำให้มอเตอร์มันหมุนมันทำงานก็ได้นะครับก็ผ่านฟันเฟือง แค่นั้นเองครับ นี่ครับ แล้วยิ่งได้มอเตอร์ brushless สมัยใหม่เข้าไปนี่ ทำให้เครื่องนี้ขนาดเล็กแล้วก็เบาแล้วก็ แรงนะครับ ครับขนาดเล็กๆแต่แรงนะครับเนี่ย โอ้ชอบใจในเรื่องของ body รูปร่างมันนะครับเนี่ยมันกระทัดรัดครับไม่ใหญ่นะครับนี่ครับ ขนาดมือผมเล็กๆนี่ครับ กำเนี่ย โอ้กำเกือบรอบนะครับเนี่ย เพราะขนาดมันไม่ใหญ่มากนะครับ นอกนั้นก็ปุ่มต่างๆก็จะเหมือนกับ หินเจียร 4 นิ้วทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มล็อกนะครับ ปุ่มล็อกใบ แต่เราเปลี่ยนใบนะครับ ผมมีใบ แล้วก็นี่ครับอุปกรณ์พวกนี้ ถ้าเกิดมันสึกหรอหรือ พังมาก็ หาซื้อทั่วไปมาใส่ได้นะครับนี่ครับ มันใช้ร่วมกันได้นะครับ ผมมีใบชนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นใบตัดนะครับ โอ้ตัวนี้ต้องมี ตัวรองนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ เนี่ยต้องใช้ใบรองนะครับตัวนี้ จะลองใช้ตัวนี้ให้ดูนะครับ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ครับ เราจะไปลองตัดกันดูนะครับ ทดสอบการตัดดูนะครับ เราจะมาทดลอง ตัดกันดูนะครับ ตัดไม้นี่นะครับก่อนเพราะว่า ใบตัวนี้อาจจะไม่ใช่ใบสำหรับตัดไม้โดยเฉพาะนะครับ แต่ก็ยังพอตัดได้อยู่นะครับ เนี่ย จะลองตัดดูนะครับ ใช้ได้นะครับ กำลังไม่ตกนะครับ ถ้าเป็นใบสำหรับตัดไม้โดยเฉพาะนี่ก็จะตัดขาดเร็วกว่านี้นะครับถือว่าโอเคนะครับ ในขณะที่ตัดนี้กำลังก็ไม่ตกนะครับ ใช้ได้นะครับ ต่อไปเราจะลองมาทดสอบตัดตะปูดูนะครับ เราจะมาทดลองตัดตะปูกันดูนะครับ ว่าเจ้านี้มันสามารถตัดได้ไหมนะครับ โอ้ แป๊บเดียวขาดนะครับทุกท่าน ตะปูตัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล็กกลอง เหล็กซีต่างๆนี่ ไม่น่ามีปัญหานะครับ ก็ สำรองแบตไว้หลายก้อนนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นอุปกรณ์พกพาออกนอกบ้านได้เพราะฉะนั้น แบตก็ มีได้หลายก้อนก็จะดีมากนะครับสำหรับอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ ชอบในมอเตอร์ครับขนาดมันแล้วก็มันเบานะครับเบาเบามากครับดูดิถนัดมือนะครับทำให้เราเวลาใช้งานแล้วก็ไม่เกะกะเก้งก้างนะครับ ไม่ดูเป็นภาระในการใช้งานนะครับเนี่ยราคา 200 กว่าบาทเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะนี่ครับก็ใช้แบตนี่นะครับ 21 โวลต์นี่แหละครับข้างในก็จะเป็นแบต 18650 5 ก้อนนะครับ ก็เลยนำเครื่องมือนี้มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่ามันมีราคาค่างวดขนาดนี้มันตอบโจทย์เราได้ขนาดไหนนะครับ กับเครื่องมือชนิดนี้นะครับ หินเจียร 4 นิ้วครับหรือที่ช่างบ้านเราเรียกลูกหมูนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเรียกว่าลูกหมูนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิดแล้วก็บัญญัติคำว่าลูกหมูนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับโอเคแล้วครับนี่ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ